ก็เรียกได้ว่าตลาดซื้อขายรอบนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับร้อนแรงสุดๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีข่าวนักเตะเพิ่มเติมมาอีก1คนนะครับเขาคนนี้ก็คือริชาร์ด รีออสครับเป็นกองกลางชาวโคลัมเบียนะครับซึ่งตอนนี้เล่นกับสโมสรพาเมรัสครับแล้วล่าสุดนะครับในฟุตบอลโคปาอเมริกาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยเลยครับ สำหรับทางสื่อนะครับที่ออกมาเล่นข่าวนี้นะครับนั่นคือทางโกของบราซิลมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน 17 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวริชาร์ด รีออสมาร่วมทีมครับโดยสื่อในบราซิลนะครับก็มีการรายงานข่าวนะครับบอกว่าทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประทับใจฟอร์มการเล่นของริชาร์ด รีออสเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะการเล่นในศึกโคปาอเมริกา 2024 ที่ผ่านมานะครับเขากลายเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติโคลัมเบียนะครับแล้วก็สามารถพาโคลัมเบียทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แต่อย่างไรก็ตามครับเกมรอบชิงก็ไปพลาดท่านะครับแพ้กับอาร์เจนตินาของลีโอเนลเมสซี่ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเหลือเกินของเจ้าตัวนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดครับอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมครับ โดยในรายงานข่าวก็บอกนะครับว่าแมนยูนะครับได้คุยกันในภายในแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะยื่นเงินจำนวน 17 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับไปให้กับทางเพเมรัสในการพิจารณาตัวแล้วก็ปล่อยทางฝั่งของริชาร์ด รีออสออกมาจากทีมนะครับ นอกจากนี้นะครับทางฝั่งของตัวริชาร์ด รีออสเองครับก็พร้อมนะครับที่จะย้ายมาเล่นในอังกฤษครับโดยเฉพาะกรณีการติดต่อมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ถือว่านักเตะก็พร้อมนะครับที่จะมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดครับแต่ปัญหามันติดตรงที่เรื่องของการเจรจาค่าตัวระหว่างทั้ง2ทีมนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับพาเมรัสครับตอนนี้แมนยูพร้อมทุ่มที่ 17 ล้านปอนด์ครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขมันจะจบเท่าไหร่ สำหรับในเวลาปัจจุบันนี้นะครับสัญญาฉบับปัจจุบันของรีออสครับมีไปจนถึงปี 2026 นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับนักเตะย้ายจากกัวรานีแล้วมาเล่นให้กับทางพาเมรัสครับในมีนาคมปี 2023 ครับก็ย้ายมาเมื่อตั้งแต่ปีก่อนแล้วครับสำหรับทางริชาร์ด รีออสนะครับสำหรับในเวลานี้นะครับริชาร์ด รีออสเองก็กลายเป็นแกนหลักของทีมชาติโคลัมเบียไปแล้วนะครับผลงานการเล่นนี้ยอดเยี่ยมครับส่วนสูงนะครับ185 เซนติเมตรอายุ 24 ปีนะครับถือว่าหน่วยก้านใช้ได้เลยครับแล้วก็มีความบ้าคลั่งมีความดุดันด้วยครับสไตล์การเล่นครับก็ทำให้นึกถึงนักเตะอย่างรอยคีนเหมือนกันครับมีความบ้าคลั่งมีความดีเดือดแบบนี้ครับแล้วก็สไตล์การเล่นครับเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆครับตัดเกมได้ดีอ่านเกมได้ดีสามารถพาบอลขึ้นไปเล่นด้านหน้าได้เปิดบอลแม่นทั้งบอลสั้นบอลยาวครับแล้วก็มีความดุดันที่สำคัญนะครับเท้าขวานี่หนักมากครับลูกยิงไกลทำได้ดีครับลูกเก็บตกแถว2นี่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับก็ถือเป็นนักเตะที่น่าสนใจเลยครับสไตล์แบบนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีนะครับแล้วก็ลูกยิงไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดสามารถเจรจาประสบความสำเร็จในการตึงตัวรีออสมาร่วมทีมครับก็น่าจะเป็นผลดีเลยครับเพราะว่าเรื่องของการยิงไกลนะครับก็น่าจะเป็นทีเด็ดเลยครับสำหรับทางริชาร์ด รีออสครับความดุดันอะไรต่างๆนี่ถ้าเกิดได้ไปจับคู่กับคอบบี้ไมนู เล่นกับมาเนลอูกาเต้หรือแม้กระทั่งทางบรูโน่เฟร์นันเดสครับก็น่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับเป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะครับแล้วราคาประมาณนี้นะครับ17 ล้านปอนด์ถือว่าไม่แพงเลยครับน่าสนใจมากๆครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จกับการคว้าตัวริชาร์ด รีออสมาร่วมทีมหรือเปล่าครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของริชาร์ด รีออสกันหรือเปล่านะครับและถ้าเกิดเห็นฟอร์มการเล่นกันแล้วคิดว่าตัวนี้จะเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากทุกคนช่วยติดตามช่อง Ball Today ไว้ด้วยนะครับ